เดี๋ยวเอาเส้นเมาออก
อันนี้กี่อย่าง
สองถุงค่ะคุณลูก เดี๋ยวนะ
ขาแมงไดไข่แมงดา ขาแมงไดไข่แมงดา
น่าเคลียร์ดูรำคาญ <laughs> ขาแม่งเลย
แม่เล่นบ้างดิ
ยำขาแมงได
คำเฮ้ยยำคำใดยำคำใด <laughs> ยำไข่ดำ <laughs> หนานี่จับหนังสือมาให้หนูจะไม่มีแรงปักเลย
ไม่กล้าให้ลุงโจอ่านเดี๋ยวลุงโจตกใจ
นานทะลึ่งคุณโจ
ยำไข่แมงดาดำ
<laughs> โทษนะลูกนะ หนูว่าเป็นชีวิตคุณโจนี่น่าเหนื่อยตั้งแต่มาเจอหนูกับน้อยหนาแล้ว
ไข่แมงดาขายดีนะครับ
คุณโจได้ยินไหมเนี่ยลูกค้าไม่ใช่เยาวชนถ่ายได้
สดจัดประหลัดบอก
แต่ร้านเจ๊เล็กชอบไอ้นี่ลูกสดจัดกำนันบอก
อะไรที่สด สดจัดกำนันบอก
พี่ปุ้มนะคะได้เลยจ้ะพี่ปุ้ม มาเดี๋ยวมาให้แม่เทลูก พี่ปุ้มนะคะ ปูม้าโพดม่วง70แล้วก็แมงดา180หรือ250ค่ะ
350
250จ้ะพี่ น่าทานมาก
นี่ยำอะไร
ยำปูม้า
ยำปูม้า2ถุงค่ะถุงละ 100 ค่ะ
อ๋ออันนี้ไปกลับบ้าน
มีก้นครก1 ถุงแล้วก็เผ็ดพริก3
แบบนี้ด้วยไม่ถ่ายรูปทีนี้
เม็ด1ถุง
นี่
มาของพี่ฝนจับไว้นะลูกเดี๋ยวแม่ทำให้
วันนี้ไม่มีไหลบัว
มากนะ
จ้าไม่มีใส่ไม่มียอด
ยอดพร้าว ปลาเงี้ยนะ
ปลาไม่มี
แม่นี่ของพี่
เอานี่ครับด้านหน้าจะเจอ
ใช่น้อยหน่า
ไข่แดงเค็ม
เมื่อวันจันทร์ไปหาหมอบอกว่า
ปลาหมึกกุ้ง
คออักเสบนะห้ามกินเผ็ดเปรี้ยวอ่ะไม่ได้แล้วจ้าทำไม่ได้
ไข่แมงดา
เอ๊ะคนดื้อเยอะแยะ
เราต้องกลับมาเพื่อสิ่งนี้จะให้เราไม่กินได้ไง จริงนะเมื่อคืนวันอังคารอ่ะ รีบเก็บงานให้ทันตอน 4 ทุ่มครึ่งอ่ะ
ปูปลาร้า
แล้วก็ขอ
อ๋อบ้านนี้ทาน
พี่เขานะคะ
เข้าใจจริงๆนะพี่ฝนก็คือเรากินแล้ว
สามรส
ส้มตำปูม้า
ตำปูปลาร้าพิเศษป
ปูปลาร้า
บอกกับคนูข้าวที่หนูมารอแล้วหนูได้
นี่น้ำยำ
จ้ะ
เอ้ยมันก็จริงที่บอกว่าแต่หนูต้องรีบพอดีอะค่ะพรุ่งนี้หนู
เปลี่ยนหม้อคุณโจ เนี่ยหม้อ
อ๋อ
ไม่พี่บอกว่าพี่เดินทางวันนี้
ไซส์นี้เลยที่ตามหา
เปลี่ยนแบบใช่ไหม
เพราะจะใส่รวดเดียวคุณโจเข้าใจไหม
รถเดียวเลยไม่ต้องยกเทอยู่
กะละมังมันก็เปลืองพื้นที่
ครับ
พี่บอกว่าเดินทางวันนี้พี่แต่แล้วเดินทาง
อันนี้ปูปลาร้าพิเศษปู
พี่ ถึงบ้านเลยตี 3:30มาถึง
ไปที่ไหนแล้วบ้านอยู่ไหน
พิเศษปูดำปูจิ๋ว
จ้ะ
วรานะ
นัวมาก
วราวัน
ถนนใหญ่
ตำไทย ไม่ถั่วไม่พริก
ไม่ได้อยู่ไม่
ตำไทยไม่ถั่วไม่
บ้านนากี่โมง ตื่นเช้ามาก็
คุณโจไปธุระมาเหรอคะหล่อเชียวได้ถามจริง
แล้วก็กลับไปนอนแล้วเนี่ยมาลงทะเบียนให้เพื่อน
เหรอ
ไปแล้วมา
แล้วก็เจ๊เล็กตั้งร้านอะไรได้เลย
ลงทะเบียนเพื่อนได้ด้วย
เออก็ปริ้นใบลงทะเบียนไปแล้วก็ไปลง
ไม่ได้หรอ
ทำไม เพื่อนพี่อยู่บางวันแต่ทำงาน
ได้นะ ตำไทยไม่ถั่วไม่พริก
ไม่เคยรู้ว่าลงทะเบียนให้เพื่อนได้ด้วย
แต่วันนี้ก็ของมาเยอะนะคุณโจ
เหรอ
เมื่อวานแป๊บเดียวก็หมดมาไว
ได้อันนี้ค่ะ
น้อยหนาของพี่ฟางพี่พอดนะแป๊บเดียวนะลูก ไม่ถั่วไม่พริก
ส้มตำนะวันนี้
ของเด็กจ้ะ
ส้มตำของเด็ก
จ้ะ ดูกันนะคะสองถุงนะน้อยหนาลูก คิดไป70 บาทลูก
ได้เลยนะคะ เกาเหลาเป็นไง เราก็เป็นแค่เรื่องของคนแต่พวกสั่งก็คือข้าวโพดมะม่วง
มัน เกาเหลาก็จะเป็นทำสไตล์น้ำจิ้มซีฟู้ด ถ้าว่ายำทั่วไปเราก็ใส่ข้าวโพดมะม่วงแล้วก็ทำน้ำยำปกติ คือจะอร่อยคนละแบบนี่ของเด็กจ้ะ
อันนี้ของเด็ก ของเด็กส้มตำของเด็ก
ลงมาแล้วเอาเลย
โอ้โหนี่เพียบเลยนะเมนูที่ว่า
คุณลุงเอาเลยไหมคะ โอเค กุ้งนางรม
ไม่น่าเตรียมไว้ให้นะ
จ้ะ
โทรมาสั่งนะแล้วก็จะเตรียมไว้ให้นะครับ
จ้า อ๋อนี่เอาไปทานเองใช่ไหม น่ารัก
เอายำ
ดูพี่
ปูม้า
จ้ะ สวัสดีค่ะพี่เก๋เสร็จแล้วพี่ เดี๋ยวสวัสดีทีนะ สวัสดีค่ะขอบพระคุณมากเนี่ยโทรมาอย่างเงี้ยถูกใจหนู
คนที่ยำอะไรนะแม่
ผลไม้รวมลูก คุณลุงเนี่ยจะไปจังหวัดอะไรเนาะค่ะประจำ
อืม
นครปฐม
อันนี้เกาเหลา
เกาเหลาพิเศษ จะเอาไปทานนครปฐมนะเนี่ย
ครับ เกาเหลาพิเศษ
แต่ว่าพริกนิดเดียว <laughs> คุณลุงไม่ทานเผ็ดเนี่ย
ใช่พอใช่พอ
ไปทางไหน
อะไรอ่ะน้อยนะ
อืม อ่า
ผอนี่ย่อมาจากอะไรคุณโจ
หัวอะไรสักอย่าง เออ
สามีชาวบ้าน
เอาแล้วครับพอผมมาลูกค้ามาเต็มแล้วเห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับมาแล้วครับ
บ๊ายบายคุณลุงอย่ามัดทองนะ
แหม
เดี๋ยวคุณลุงเดินทางลำบาก
เรียกคุณพี่นี่จะได้ขายดีๆ
ไม่ว่า หวาน กินแล้วกันหนา2 เดือนอะ
น้องฝนลูกใส่ถุงอะลูก
ใช่ค่ะ
ไหนคุณลุงอะจะอวยพรให้เดินทางปลอดภัยอยู่นั่น
ย้ายไปไหนที่ไปแรกๆเนาะแบบ พอใกล้ๆถึงวันจะกลับ แต่ยังเป็น ยังปูม้าหลายอย่าง
จ้ะพี่ไม่ต้องตามเมนูก็ได้จ้ะน้องฝนใส่ถุงนะลูก
ข้าวโพดมะม่วงปูม้าปลาร้ากุ้งสด ที่เป็นงาน
คุณลุงเดินทางปลอดภัยนะคะแล้วรออะไรอะรอปลาหมึก
มามา ปูม้าข้าวโพดมะม่วง
โอเค ข้าวโพดกุ้งสด สักครู่นะคะ น้องฝนกุ้งแห้งกระถั่วลูก
เลยจากหนูไปอะ
ไม่เจอนานแม่คิดถึงแม่แถมประกอบให้ลูกถูก จ้ะ
ไม่ได้เจอนานทำประกอบถุงหนึ่ง
พี่เบนตำข้าวโพดกุ้งสด
เหลืองนะ
แป๊บเดียวนะคะ คือน้องอ่ะน้องไปฝึกงานที่ไหนนะนนทบุรีเหรอลูก
ค่ะ
ไปฝึกงานที่ไหน คิดถึงเมื่อคืนตี 3ยังนอนคิดถึงหนูต้องให้รางวัล
ฝนกลับมาถึงนี่ฝนกินเลยตอนเช้าฝนตอนบ่ายตอนเย็นฝนต้องมานี่แล้วอ่ะใช่
ต้องมาให้ได้
พี่เบนซ์เผ็ดยังไงอะลูก
กลาง
เผ็ดกลางตำข้าวโพดกุ้งสด
อันนี้ของใช่ไหม
จ๋าของพี่เป็นผลไม้รวม
ไม่เปลี่ยนเป็นแล้วเนี่ยตามข้าวโพดกุ้งสด
อ๋อได้พี่อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวทำสองครกอ่ะคุณโจ ของพี่เผ็ดยังไงจ๊ะ
เอาเผ็ดพอดี
ได้จ้ะ อ๋อดีนะหนูไม่ลงหนูไม่รู้ล่ะนะ อุ้ยโดน น้องหมอนโชคดีลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูมาพรุ่งนี้หนูก็มาอีกเพราะว่าหนูกลับวันศุกร์
จ้า จ้า ฝน ฝน เอามาพูดเอาใจอีกนะจะได้แถมอีก <laughs> รู้ทันรู้ทัน โอ้โหคมกิ๊บเลยคุณโจ
อือฮึ
ไข่แมงดานี่
ตัวละ 150 กุ้งตัว180ไม่ถึง ได้ค่ะ อันนี้เผ็ดน้อยอันนี้เผ็ดพอดี ยังไม่ได้ใส่กุ้ง ลงมานั่งก่อนไหมคะ
ร้านทำหมดแต่วันศุกร์ไม่ต้องมา
จ้าจ้ะหนูก็ขายอยู่ตรงถึงประมาณป้าระบายสีนะคะ
ตรงนั้นเหรอ
ไปหาได้จ้ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
จ้ะ พรุ่งนี้แหละจะไปอยู่นู่นแล้ว
ตรงนี้เขาให้เข้ามาเลยนะ
ได้แล้วแหละลูกค้าได้รู้ที่
ตอนนี้มะนาวเป็นไงที่นี่
สุดยอดเมื่อเช้า140หิ้วมา20 กิโล 2,800บอกว่าเอาไว้ก่อนนะ เอาของไปเดี๋ยวเอาตังมาให้ค่ามาให้ขอเก็บตังก่อนขายของเก็บเงิน <laughs> แพงดีคุณลุง
ที่บ้านยังดีหน่อยยังได้กินมีสองต้น
จ้ะแต่มันมีวันได้ราคาเบามาโลละ100
ต้องปลูกมะนาวไว้บ้างนะเนี่ยนะว่า
ไปปลูกที่บางเบิดเหรอลูก
อืม
มีที่ปลูกทิ้งไว้มันดี
เนี่ยค่ะ
จ้ะ
พ่อพูดที่พ่อ
อ๋อ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวคุณโจเสียหาย
อืม
มาพี่เบนนะลูก
อะไรนะ
นั่นมันไม่ได้เสียหายเราปลูกไว้สัก4-5 ต้น
ของพี่ใส่ถ้วยใส่ถุงคะ
ซื้อไปซื้อใบละ8 บาท8 บาทนะใบเล็กนิดเดียว5
จ้ะ
บาท ถึงตลาดผมก็ซื้อมะนาวแล้ว
คุณโจรู้ตัวไหมว่าตัวเองเหมือนหล่อ
8 บาท
อืม
บาท
บอกว่าเป็นของ
<laughs> มันดูเรียบร้อยดีอ่ะ
ไม่เคยได้แต่งตัวแบบนี้เหรอครับ
ก็ไม่จำเป็นก็ไม่อยากแต่งมันไม่สบายตัวมะ
ใช่ใช่
สไตล์ของเรามันต้องเสื้อสีส้มกางเกงยีนลากขา
เดี๋ยว
ไปพี่ถาม
อันนี้ก็ลาก
ขนาดอ่ะเดี๋ยวสลับกันหน้านี้ของพี่อันนี้ของ
อืม ไอ้
พี่เบนพี่แอลข้าวโพดกุ้งโอ้ข้าวโพดกุ้งขายดีอะ แล้วพอเคยนะเคยขนข้าวโพดมาเยอะๆนะลูกค้ากินมะม่วงนะไม่ได้กินมะม่วง
ไอ้ อันนี้ถ้าช่วงนี้มันถึงไหมถึงไหม อันนี้
เห็นแต่ท้องฟ้าดิ
มันเนี้ยแต่หน้าใช่ไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วชัดเลย
พี่พลอย น้องแอลตัวนี้ด้วยหล่อด้วย พี่เอาถ้วยเอาช้อนไหมคะเอาได้ขอบคุณค่ะ อันนี้น้องแอล70นะไม่ตะลุย
วันนี้เจ๊เล็กก็ใส่กางเกงยีนเหมือนกันนะครับนี่ครับ
จ้า
ใส่ทุกวันเหรอผมไม่เห็น
ได้บางทีนุ่งกางเกงในยีน
เหรอ
ไม่รู้เลย
นุ่งกางเกงยีนไว้เอ้ยนุ่งกางเกงในไว้ข้างนอกเหมือนซูเปอร์แมน
ไม่ได้เราจะขายดีไปใหญ่อย่างเงี้ย
ใส่แฟชั่นใหม่แบบทำแบบขาดแบบขาดด้วยนะ
อืม
กางเกงในยีน ให้มันแบบวับวับแวมแวมนิดนึง
หน้าน้องแอล โคตร โอ้โหขายดี กุ้งสุก
กุ้งสุก
โจกุ้งออกดี
ดีแล้ว
โจได้ถ่ายยาวไปยาวไป
ครับ
แอลเท่าไหร่อ่ะ
70น้อยนะ
จ้าแม่
ชัดเจนเลยเสียงดังฟังชัด
จ้า
โจ แต่ว่าจ้านี่มันประชดมัน
เอ้ยวันนี้อารมณ์ดีเงินเดือนออกหรือเปล่าไม่รู้
ประชดเนี่ย คุณโจวันนี้ไหนหนาเลื่อน
นะทำไม
ตกลงน้ำเน่า
จริงเหรอ
มันถือหอยแครงอย่าไปใส่ตู้เย็นมันตะโกนเรียกหนูรู้ป่ะหนูวิ่งไปดูว่าอะไร
อ่า
หม้อบุกไหม
คือหอยแครงมันซีนหม้อแล้ว
เหรอ
หนูวิ่งไปดูว่าหม้อบุบหรือเปล่า
แขนขาทะเลาะเลย
อืม
ไม่ได้ไปดูว่าลูกเป็นยังไงนะ
ลูกเป็นไรไม่เป็นไรนะ
ลูกอะเจ็บ
ลูกเจ็บ
แต่หนูไปดูว่าหม้อมันบุบหรือเปล่า
แต่หม้อเยอะห้ามบุบ
แต่แทนที่จะดูลูก
นะหนึ่งเจ้าของน้องแอลแยกไปนะเดี๋ยวรวมกันนะ
<laughs>
เดี๋ยวไม่ใช่คุยไปคุยมาลืม
ลูกค้าที่สั่งโทรมาสั่งแล้วก็เดี๋ยวมาเอานี่ก็เยอะเนาะแบบนี้นะครับ
เนี่ย เขาเพราะว่าเขาก็ไม่อยากรอ
มันจะเป็นคนละแบบกับลูกค้าหน้าร้านนะลูกค้าหน้าร้านสักพักนึงจะออกมาเพราะว่า
อ่ะ มีประกอบด้วย 80
แดดมันร้อนนะครับ แดดร้อน
นี่มันสุกก่อนทำไมน่ะนี่
เนี่ยดูแดดนะฮะตรงนี้แดดร้อนนะครับ
นี่ไม่มีชื่อนะยำข้าวโพดกรอบกุ้งสุกใน80เนี่ยไม่กิน พี่นิ่มอยู่ไหนในน้อยน่ะ โอมากุ้ง โอมา
กุ้งสดมะม่วง
กุ้งสด
ผมมากุ้งสด
พี่นิ่มอยู่ไหนอะลูก
แม่น่ะไม่รู้อยู่ไหน
อ๋อโอเคเดี๋ยวใส่ถุงเดี๋ยวใส่ถุง โอมากุ้งสด ไม่กล้าทำไว้เดี๋ยวบินหมด
อันนี้จะพอขายมีอีกว่า
เนี่ยคุณโจตะกร้าสีน้ำเงิน
อ๋อ
นั่นเห็นไหม โจเห็นไหมเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ก็มันในนี่ไง
พี่นิ่มคะใส่ถ้วยใส่ถุงค่ะพี่
เสร็จแล้วค่ะพี่เนม หนูคิวไม่เยอะเลยลูก โอ้กระเด็น น่ากินนะคุณโจนะ
อืม
โอ้โห ทานอะไรไหม
อืม
ฮะ70ลูกร้านเจ๊เล็กนะถ้าไม่มี
อืม
เมื่อวานได้มาเต็มแม็กเลยแต่ไม่มีแมงดา น้องนิ่มขอบคุณนะคะไปแล้ว แล้วก็ยำไข่แมงดาครึ่งตัว ค่อยๆยำคุณโจเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวไม่มีบิน
ครับ
<laughs> แต่คุณโจที่รีสอร์ทมะนาวโอ้โหสะใจนะแพงมาก
อันนี้ช่องใหม่ไปถ่ายช่องใหม่
1,290มั้ง
หนูมาจากช่องอะไรคะลูก <laughs>
แล้วเจอของเข้ามา
ช่องใหม่ช่องใหม่
เจ๊เล็กไม่ได้จ้างมารีวิวห้ามมาเก็บค่ารีวิวนะ <laughs> เดี๋ยวอยู่มาบอกเจ๊เล็ก20 บาท
<laughs>
อาหารนี้ขอบคุณนะคะ ยำไข่แมงดา
ไข่แมงดาตัวใหม่หรือเปล่านะ
ไม่หมดเลยทุกอย่าง
ถ้าตัวใหม่ขอถ่ายรูปภาพหน่อย
เอาทั้งตัว
โอ้โหไม่ล่ะ
เปิดหรือยังอ่ะ อุ้ยคุณโจวันก่อนนั่นแหละโดนใจสุดแล้วถนนคนเดินอ่ะ
อ๋อที่ห้าตัวนะ พระ
วันนั้นนะยำไปยันหมด
ลงไป10 นาทีคนดูเยอะ
จ้ะแต่ภาพมันสวยเนาะ
ครับ
ดูดินี่ก็โอ้โหจ้ะ ถ้า350ต้องไปทานที่บางเบิด
อืม
อะไรของเขาออกจะถูก
อืม
ทะลึ่งนะ น่าทาน
เอาวันนี้ไม่ได้ใส่จานเหรอ
อยากเอาไหมล่ะ
ฮะ
ลูกค้าไปทานตรงไหนอ๋อทานข้างหลัง
อ๋อมีจาน เดี๋ยวใส่จานให้โชว์นะครับ จานหายบ้างไหมไม่หายนะ หายด้วยเหรอ นี่มาแล้ว
อันนี้ห้ามพูดสดจัดประหลัดบอกนะ
ยำข่าแมงได
ค่ะแมงใด ยำคำใดคำใด
ยำข่าแมงได
พอใส่จานแล้วมันดูน่าทานพี่
ยำไข่แมงดา
ร้านหนูนะพี่นะไม่ขายของแพงขายราคากันเองกันเอง กะว่าปูทางไว้ยันรุ่นลูกเลยค่ะ ให้พี่มาอุดหนุนลูกลูกต่อ รุ่น รุ่นสู่รุ่นนะคะ
อืม
ไปแล้วนะลุงโจน้อยหน้าได้ดูแลพี่โอ้ขอบพระคุณนะคะให้น้อยหน้ารับตังค์ได้180กับ70
ครับ
250ถูกใจมาสั่งแยกน้ำนะสองสาวนะลูก ยำข้าวโพดม้าเน้นโพด100แล้วเน้นข้าวโพดใส่ปูม้าชิ้นเดียวพอไหมลูก
อืม
ค่ะ น้ำล้างมืออะไรมาขอมาตรงหนูได้นะคะ เนี่ยพี่นั่งข้างหลังนายเดินไปเลย
ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับร้านส้มตำยำเจ๊เล็กครับกลับไป
ไปนายไปส่งพี่นั่นน่ะพี่นั่ง